เจอละคลีนซิ่งที่ตามหา อย่างเดียวที่ต้องการจากคลีนซิ่งเลยนะคะ ก็คือการที่เช็ดแล้วไม่แสบตา เคยลองมาหลายยี่ห้อนะคะ ที่เขาเคลมว่าเข้าตาไม่แสบตายังไงก็คือแสบนะคะ จนมาเจอตัวนี้ KOLITA ตัวนี้ก็คือเห็นมานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลองใช้นะคะ เพราะว่าของเก่ายังมีอยู่นะคะ ตอนนี้พอได้ลองแล้วก็คือทำไมฉันไม่กดเธอมาตั้งนาน ขวดเขาก็คือ 350 ml นะคะ ให้เยอะมาก และวิธีใช้ของเขาก็คือเลิศมาก เป็นแบบปั๊มแบบนี้นะคะ กดมาได้เลย นี่ ชึบ ใช้ง่ายมาก ปึ๊บ อันนี้เป็นสูตรอ่อนโยนด้วยนะคะ ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะ นี่ อายไลเนอร์ก็คือ หลุดสะอาด ที่สำคัญคือไม่แสบตา นี่ขนาดแบบสำลีชุ่มๆนะคะ เข้าไปก็คือเนี่ย ไม่แสบตาเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ นี่ อายไลเนอร์ มาสคาร่าหลุดออกมาหมด ใครที่แบบเจอปัญหาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามหาคลีนซิ่งที่แบบเช็ดแล้วไม่แสบตา แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ดีมาก